สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเสี่ยจอมแม็คโครสายฟ้านะคะ วันนี้เราก็ได้ทำเสื้อทีม ตัวใหม่นะคะอันนี้คือชุดใหม่ของเราล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้เสี่ยจอมของเรารีวิวกันนะคะ
นี่ครับเป็นเสื้อแขนยาวยุคนี้เป็นยุคที่ เราจะต้องให้กำลังใจทหารทหารหาร พี่หันหารน้องหันหารนะครับที่ว่าอยู่ชายแดนที่ว่ารบกันอยู่เราก็ให้กำลังใจเลยเพื่อเกิดไอเดียขึ้นมาเลยสร้างขึ้น เสื้อแขนยาว ตัวนี้จะเป็น
เสี่ยจอมแมคโครสายฟ้านะคะ
จะออกเขียวๆ อ่าตัวนี้จะเป็น ด้านหน้านะครับจะมีทหารนี่เสื้อเสื้อแขนยาวด้านหน้าจะมีทหารอยู่ นี่ครับให้ดู อ่าเสี่ยจอมแม่โคไฟเขียวก็โอเคนะครับกันด้านหลังนะครับเราจะมาดูด้านหลัง อ่าจะมี
ด้านหลังเราจะเขียนว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดครับจะมีทหาร
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่นะคะ
แขนยาวครับ แล้วผมจะมารีวิวครับเดี๋ยวผมจะเป็นแอนเตอร์ จะถอด ใส่ เพื่อรีวิวให้ดูครับ
นี่นะคะ
ว่า
นี่ แล้วก็จะมีทั้ง แขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะคะจะมีสีเขียวดำนะคะ แต่จะเป็นแบบสองสเต็ปนะคะนี่เดี๋ยวให้เสี่ยจอมใส่ให้ดูนะคะ
เราขออนุญาตนะครับเราขออนุญาตว่า ถอดเสื้อ
ไม่ได้ อันนี้ก็กำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่นะคะคลิปนี้เราจะเป็นคลิปเต็มเลยนะคะจะไม่มีการตัดต่อนะคะ ก็แล้วก็จะมีเสื้อเด็กด้วยนะคะนี่ เราก็จะให้ดูเลยนะคะ ของลูกชายนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วสีเขียวสองตัวสองสีนะคะ นี่ก็
โอเคครับ
ใส่เรียบร้อยนะคะ
นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้านหน้าจะมีทหารเพื่อแขนยาว
เราก็จะออกแบบเป็นแขนยาวนะคะเอาไว้ใส่
เพื่อ สร้างให้ทีมงานครับดูด้านหลังครับ
ทำงานนะคะ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่นะคะ
นี่ครับดูแล้วตอนนี้เราจะมาดู เดี๋ยวมันจะมี สีดำ แขนยาวสีดำ นี่ครับเหมือนกัน
ก็คือจะทำเป็นสองสีนะคะ
นี่สีเขียวออกสีเขียว อันนี้จะเป็นสีดำ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ อ่าโอเคครับคือมันจะมันมันมันก็จะเหมือนกันเราจะมาอ่าเราจะมาใส่แขนสั้น แขนสั้นก็ก็เหมือนกันครับ สีดำ สีเขียวเหมือนกันแต่แขนแขนสั้นก็ก็เหมือนกัน นี่เราจะมาใส่สีสีดำ แขนสั้น
อ่านายแบบนายแบบยืนโชว์ให้แม่หน่อยค่ะ ของเด็ก ยืนโชว์ค่ะโอ้ โอ้โหหล่อมากๆเลยค่ะ นี่ก็ใส่เรียบร้อยพอดีนะคะ
นี่ครับแขนสั้นสีดำ
นี่
อยู่ด้านข้างด้านหลังไทยนี่รักสงบเหมือนกัน
โอเคค่ะ
เราก็ทำเพื่อออกแบบเป็น ยุคนี้เป็นยุคที่ทหารอยู่ชายแดนแล้วเราก็ออกแบบมาให้ทีมงานได้ใส่กัน เพื่อ ให้กำลังใจ ทหารทหารไทยเราที่อยู่ชายแดนนะ ที่ปกป้องรักษาประเทศไทยและดินแดน ไทยของเรา นะครับเลยเราก็สร้างขึ้นมาสร้าง ให้กำลังใจทหารหารของเราครับ โอเคนะครับเนาะ โอเคครับผม